มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย หากใครอยากเรียนมาสิ หากใครอยากเรียนมาสิเชิญมาทางนี้มาสิเร็วไว มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย หากใครอยากเรียนมาสิ หากใครอยากเรียนมาสิเชิญมาทางนี้มาสิเร็วไว
สุภาษิตนั้นคืออะไรเด็กไทยควรใส่ใจเล่าเรียนศึกษา เป็นเรื่องเล่าขานกล่าวกันมานมนานมีคติแฝงธรรมะและสัจธรรม สำนวนไทยหยิบมาจากความจริงเปรียบเปยอย่างพ่อพิงเตือนสติความทรงจำ ดำเนินชีวิตไม่ประมาทใครควรคิดสุภาษิตเป็นเข็มทิศนำชีวิตรุ่งเรืองไกล
มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย หากใครอยากเรียนมาสิ หากใครอยากเรียนมาสิเชิญมาทางนี้มาสิเร็วไว มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย หากใครอยากเรียนมาสิ หากใครอยากเรียนมาสิเชิญมาทางนี้มาสิเร็วไว
สุภาษิตนั้นมีมากมายหลากหลายแง่คิดลองสักนิดนะลองฟัง ไก่เห็นแต่งูงูเห็นนมไก่ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแกว่งเท้าหาเสี้ยนเถียงคำไม่ตกฟากสุภาษิตมีหลักคิดที่กว้างไกลสุภาษิตเตือนสติที่ความในความจริงไม่เคยตายสุภาษิตไทย
มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย หากใครอยากเรียนมาสิ หากใครอยากเรียนมาสิเชิญมาทางนี้มาสิเร็วไว มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย มาสิเชิญมาสนุกสนานเป็นสุภาษิตไทย หากใครอยากเรียนมาสิ หากใครอยากเรียนมาสิเชิญมาทางนี้มาสิเร็วไว
เป็นอย่างไรบ้างคะ ฟังเพลงไปแล้วถูกใจไหมลูกนะคะมีจังหวะแรปด้วยที่นักเรียนชอบนะคะ จากเนื้อเพลงที่นักเรียนได้ฟังแล้วก็ได้ชม วันนี้นักเรียนคงรู้นะคะว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไร แต่ก่อนที่ คุณครูจะมาสอนเนื้อหาสาระ เดี๋ยว ลองมาเล่นเกมกับคุณครูดูสักสี่เกมดีไหมคะ เกมแรกคุณครูจะให้ ข้อความ ซึ่งเป็นความหมายของสำนวนสุภาษิต แล้วให้นักเรียนทายว่าตรงกับสำนวนสุภาษิตในข้อใด พร้อมยังคะ พร้อมแล้วมาเล่นกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ คนที่ชอบแต่งตัวนะคะด้วยสีสันฉูดฉาดนะคะ ตรงกับสำนวนในข้อใดคะ สำนวนแรกนะคะกอไก่ หนอนหนังสือ ขอไข่ กาคาบพริก คอควาย นกสองหัว ข้อไหนถูกคะ ติ๊กตอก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  หมดเวลา ข้อไหนถูกเอ่ย กาคาบพริกค่ะ หมายถึงคนที่ ชอบแต่งตัวสีฉูดฉาดตัดกันเช่น นุ่งกางเกงเขียวใส่เสื้อสีแดงอย่างนี้นะคะ แต่งตัว ซึ่งมองแล้วเป็นไงคะ สีเนี่ยแสบตามากเลยค่ะต่อไปเกมข้อที่สองนะคะ รนหาเรื่องเดือดร้อนนะคะ รนหาเรื่องเดือดร้อนนะคะ มีตัวเลือกให้ค่ะ คนดีผีคุ้ม แกว่งเท้าหาเสี้ยน งมเข็มในมหาสมุทร ข้อไหนถูกลูก ให้เวลาให้เวลาติ๊กตอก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  ได้ยังคะ เฉลยค่ะ รนหาเรื่องเดือดร้อนก็คือ แกว่งเท้าหาเสี้ยนนั่นเอง ต่อไป ข้อที่สาม พูดมากแต่ได้เนื้อหาสาระน้อย พูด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 อย่างเดียวแต่ไม่มีเนื้อหาสาระที่สำคัญเลยนะคะ กอไก่ค่ะน้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโหรงเหรงนะคะ ขอไข่ได้ทีขี่แพะไล่ คอควายเขียนเสือให้วัวกลัว ข้อไหนถูกคะ อ้าวเร็วติ๊กตอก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 ได้ยังลูก เฉลยค่ะ พูดมากจะได้เนื้อหาสาระน้อย หมดเวลา น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรงนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ อย่าลดตัวลงไปต่อสู้หรือต่อสู้หรือต่อปากต่อคำกับคนพาลนะคะ มีตัวเลือกกอไก่น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมากัดอย่ากัดตอบนะคะนกน้อยทำรังแต่พอตัว ได้ไหมลูกข้อนี้อ้าวให้เวลาคิดติ๊กตัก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  หมดเวลาคำตอบที่ถูกคือ หมากัดอย่ากัดตอบ ถ้าเราขืนไปโต้เถียงกับ คนพาลเถียงเท่าไหร่ก็ไม่ชนะหรอกลูกเขาก็ไปข้างๆคูคูข้างๆคูคูนี่ก็เป็นสำนวนอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนเราไม่ควรจะไปต่อล้อต่อเถียงกับคนพาลนะลูก ค่ะเป็นไงบ้างคะมีใครตอบถูกบ้างสี่ข้อค่ะ นะคะตอบได้กี่ข้อคะ งั้นเดี๋ยวเรา ไป ชมวิดีโอเรื่องสำนวนสุภาษิตไทยทำไมคุณครูถึงให้นักเรียนชมวิดีโอคะ เพราะในวิดีโอเนี่ยมีทั้งภาพมีทั้งเสียงภาพเคลื่อนไหวซึ่งเป็นการ์ตูนซึ่งเป็นเรื่องที่นักเรียนชอบดูนะคะนักเรียนจะได้เกิดทักษะความจำมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มาฟังเนื้อหาสาระจากคุณครูต่อไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
สำนวนคำพังเพย สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้จะพาน้องๆมารู้จักกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยกันนะคะ สำนวนเป็นถ้อยคำที่ผูกขึ้นด้วยภาษาที่กระชับ กินใจ และไพเราะ เพื่อพูดหรือเขียนเปรียบเทียบ ท้วงติง สะกิดใจให้ข้อคิดแก่ผู้ฟังหรือผู้อ่านค่ะ และคำว่าสำนวนนั้น หมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียง โวหาร บางทีก็ใช้สำนวนโวหาร ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำนวนมีที่มาหลากหลาย และให้แง่คิดในเรื่องต่างๆ เช่น ความประหยัด ซื่อสัตย์ มานะอดทน กตัญญูรู้คุณเป็นต้นค่ะ สำนวนมีหลายลักษณะ เช่น คำพังเพย ภาษิตหรือสุภาษิต สำนวนที่มีความหมายเปรียบเทียบ หรือความหมายแฝง สำนวนที่เป็นปริศนาคำทาย และสำนวนที่เป็นคำขวัญค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูรายละเอียดของสำนวนพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจถึงเรื่องที่พูดถึง แฝงด้วยข้อคิด เราเรียกว่าคำพังเพย ยกตัวอย่างเช่น เงยหน้าอ้าปาก น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ เป็นต้น ต่อมาคือสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำ ซึ่งเราเรียกว่าภาษิตหรือสุภาษิต ยกตัวอย่างเช่น ตามใจปากมากหนี้ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก เป็นต้นค่ะ ส่วนสำนวนที่เป็นความหมายเปรียบเทียบ หรือความหมายแฝง ไม่ได้มีความหมายตรงตามความหมายเดิม เช่นคำว่า ชักใย ความหมายตรงก็คือ แมงมุมชักใย ส่วนความหมายแฝงก็คือ กลุ่มผู้ประท้วงมีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง ความหมายของคำว่าชักใยในที่นี้ คือมีผู้บงการ หรือกำกับอยู่เบื้องหลังค่ะ และสุดท้ายคือ สำนวนที่เป็นปริศนาคำทาย ซึ่งเป็นการเล่นแบบหนึ่งของไทย ใช้ทายเพื่อให้เกิดความสนุกเพลิดเพลิน และฝึกเชาวน์ปัญญา เช่น อะไรเอ่ย ต้นเท่าครก ใบปรกดิน คำตอบก็คือ ตะไคร้ อะไรเอ่ย ต้นเท่าแขน ใบแล่นเสี้ยว คำตอบก็คือ อ้อย อะไรเอ่ย ต้นเท่าขา ใบวาเดียว คำตอบก็คือ กล้วยค่ะ สรุปแล้ว สุภาษิตเป็นคำกล่าวเชิงเปรียบเทียบ ใช้ถ้อยคำสั้นๆ แต่กินความหมายลึกซึ้ง มีลักษณะเป็นคำสอน หรือหลักความจริงที่เตือนให้ทำ หรือละเว้นการกระทำ บางทีเรียกว่าภาษิตค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำสุภาษิตกันนะคะ คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ หมายความว่า จะพิจารณาคนหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ต้องพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมายความว่า อย่าขัดขวางผู้มีอำนาจ หรือเป็นคำพูดเชิงตักเตือนค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง หมายความว่า ไม่ควรไว้วางใจใครจนเกินไป เพราะอาจทำให้ตนเองมีความทุกข์ได้ รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง หมายความว่า รู้จักเอาตัวรอด โดยปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม หมายความว่า เรียนรู้ไว้ไม่หนักเรี่ยวหนักแรง หรือเสียหายอะไร น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก หมายความว่า แม้จะไม่พอใจ ก็แสดงสีหน้ายิ้มแย้ม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หมายความว่า คนที่ทำแต่ความดี จะได้ผลดีตอบแทน คนที่ทำชั่ว จะมีแต่ความโชคร้าย ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด หมายความว่า มีความรู้มากมาย แต่เมื่อเกิดปัญหา แก้ปัญหาไม่ได้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น หมายความว่า คิดจะทำอะไรต้องทำให้ได้ ทำให้สำเร็จ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายความว่า เราเกิดมาต้องพึ่งตนเองก่อนที่จะไปอาศัยคนอื่น สุภาษิตเป็นคำนาม หมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว มีความหมายเป็นคติสอนใจ จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เช่น รักยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่อ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ ส่วนภาษาสันสกฤต หรือบาลี หมายถึง ถ้อยคำที่กล่าวดีแล้วค่ะ สำนวนพวกนี้ น้องๆเคยได้ยินกันมาแล้วใช่ไหมคะ และสำนวนไทยนั้นยังมีอีกมากมาย น้องๆก็ลองกลับไปศึกษาดูนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูก ฟังเพลงแล้ว เล่นเกมแล้ว ดูวิดีโอแล้ว เข้าใจความหมายของสำนวนสุภาษิตไทยไหมคะ คุณครูว่า ลูกของคุณครูเนี่ยต้องเข้าใจความหมายมากขึ้นนะคะ สำนวนสุภาษิตไทยเนี่ยนักเรียน เป็นภาษาพูดซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณดึกดำบรรพ์เลยนะคะ เขาคาดการณ์ว่ามีมาก่อนสมัยพ่อขุนรามคำแหงอีก เพราะเขาไปเจอข้อความหนึ่งในศิลาจารึก ข้อความนั้นก็คือ ไพร่ฟ้าหน้าใสนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ แล้วก็ยังไปพบเจอในหนังสือสุภาษิตพระร่วงนะคะ ซึ่งสำนวนนี้ยังนำมาใช้กันจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ เมื่อน้อยให้เรียนวิชา ให้หาศีลเมื่อใหญ่ หมายความว่า เมื่อเราที่เมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยนะคะ ให้ศึกษาหาความรู้ พอโตขึ้นมาก็ให้นำความรู้ของที่เรียนมานะคะ ไปหางานทำเพื่อจะได้มีเงินทองไว้ใช้จ่ายนะคะ พอต่อมาในช่วงสมัยอยุธยานะคะ ก็ยังพบถ้อยคำที่เป็นสำนวนสุภาษิตในวรรณกรรมนิทานต่างๆ เช่น ขุนช้างขุนแผน ลิลิตพระลอ ลิลิตยวนพ่าย แล้วก็เรื่องราชาธิราชนะคะ สำนวนสุภาษิตไทยเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้นะคะ เพราะเป็นคำพูดเป็นถ้อยคำที่สละสลวยกลั่นกรองมา เป็น ถ้อยคำที่มีความคมคายมากกว่าคำพูดธรรมดาซะอีก นะคะ ต่อไป เราก็จะมารู้จักความหมายของสำนวนสุภาษิตนะคะ ก็จะเริ่มจาก ความหมายของสำนวนแล้วก็ลักษณะของสำนวนก่อนนะคะ สำนวนหมายถึง ถ้อยคำที่ไม่ได้มีความหมายตรงไปตรงมาตามตัวอักษร หรือแปลตามรากศัพท์ แต่เป็นถ้อยคำที่มีความหมายเป็นอย่างอื่น คือเป็นชั้นเชิงชวนให้คิด ซึ่งอาจเป็นไปในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อค่านิยมและอื่นๆ ซึ่งล้วนแต่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยอย่างเด่นชัด อันนี้ความหมายของสำนวน ถ้าจะพูดใน ระดับชั้นป ห้า เนี่ยสำนวนก็คือ คำที่มีความหมายแฝงหรือความหมายโดยในนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูลักษณะของสำนวนไทยนะคะ หนึ่ง มีการซ้ำคำหรือใช้คำที่มีสัมผัสคล้องจองระหว่างกันเช่นขับไล่ไสส่ง มีสัมผัสสระไอระหว่างคำว่าไล่กับสาย หามรุ่งหามค่ำ มีการซ้ำคำคือคำว่าหาม สอง มีการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งว่าเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่ง เพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเช่น แก้มแดงเป็นลูกตำลึงสุก เป็นการกล่าวเปรียบเทียบสีของแก้ม กับสีของลูกตำลึงสุก เงียบเหมือนเป่าสาก เป็นการกล่าวเปรียบเทียบถึงลักษณะความเงียบว่าเงียบมากไม่มีเสียงอะไรเลย สาม มีลักษณะเป็นคำคม หรือกล่าวที่ให้แง่คิดต่างๆเช่น ไม่มีใครแก่เกินเรียนหมายความว่าไงคะ ไม่มีใครแก่เกินเรียน ไม่ว่าเราจะมีอายุเท่าไหร่ ไม่สายเกินไปสำหรับการเรียนหนังสือค่ะ การเรียนหนังสือเรียนได้ตลอดเวลานะคะต่อไปเรามา ดูความหมายของสุภาษิตไทยค่ะ ก่อนที่จะมารู้จัก สุภาษิตนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างของ คำข้อความที่เป็นสำนวนกันก่อนนะคะ ตัวอย่างสำนวนไทย สำนวนเป็นการใช้ภาษากล่าวถึงเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆอย่างกระทัดรัด ได้ความหมายซึ่งสรุปครอบคลุมเหตุการณ์ อาจใช้ถ้อยคำคล้องจองเพื่อให้จำง่าย และใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ เช่น กระดี่ได้น้ำ หมายถึงดีใจเกินควร เข้าตาจน หมดหนทาง ไข่ในหิน ระมัดระวังเต็มที่ คลุมถุงชน แต่งงานกันโดยการบังคับของผู้ใหญ่ จนมุมไม่มีทางหนีนะคะ จับปลาสองมือ ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันย่อมได้ผลไม่ดี ชักหน้าไม่ถึงหลัง รายได้ไม่พอกับรายจ่าย เชื้อไม่ถึงแถว ลูกย่อมมีอุปนิสัยเหมือนพ่อแม่ ตีปลาหน้าไซ ขัดขวางไม่ให้เขาทำงานได้สำเร็จ ตีนแมว คนย่องเบาหรือขโมยนั่นเอง อันนี้คือสำนวนไทยนะคะ ซึ่งเราจะต้องตีความหมายให้เข้ากับสำนวน อย่างเช่นคำว่า กระดี่ได้น้ำเนี่ย นักเรียน ถ้าคำว่ากระดี่ได้น้ำ กระดี่หมายถึงปลา ปลาเมื่อได้น้ำมันจะเป็นไงคะ มันก็กระโดด กระเดวกระเดวกระเดวเลย ก็คือการดีใจนั่นเองนะคะ ไม่ได้มีความหมายตรงตัวเลย ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าปลากระดีไปเจอน้ำแล้วมันดีใจ แต่หมายความว่าดีใจเกินหน้าเกินตานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของสุภาษิตกันค่ะ ต่อมาเราก็จะมารู้จักความหมายของสุภาษิตนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร สุภาษิตหมายถึงข้อความหรือถ้อยคำสั้นๆกระทัดรัด มักมีความหมายไปในทางแนะนำสั่งสอน มีคติสอนใจ ให้ความจริงเกี่ยวกับความคิดแนะแนวปฏิบัติ ซึ่งสามารถพิสูจน์และเชื่อถือได้นะคะ สุภาษิตนะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะคะ สุภาษิตของนักปราชญ์ รวมถึงพุทธศาสนสุภาษิต เช่น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ อันนี้เป็นศาสนสุภาษิตไทยนะคะ ต่อไปเป็น สุภาษิตประเภทที่สองก็คือสุภาษิตชาวบ้าน เป็นสุภาษิตที่ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้กล่าวเช่น นอนสูงให้นอนคว่ำ นอนต่ำให้นอนหงาย ทำไมนอนสูงให้นอนคว่ำล่ะ นอนสูงอ่ะถ้าเรานอนหงายเนี่ยพลิกตัว ถ้าเราพลิกตัวอาจจะตกก็ได้นะคะเขาถึงให้เรานอนคว่ำ นอนต่ำให้นอนหงายนะคะ ขี้เกียจเป็นแมลงวันขยันเป็นแมลงผึ้ง นะคะผึ้งเนี่ยเป็นสัตว์ที่ขยันขยัน บินไปหาน้ำหวานดอกนู้นดอกนี้นะคะเขาถึงได้เปรียบว่า คนขี้เกียจเนี่ยเปรียบเหมือนแมลงวันคนขยันเปรียบเหมือนแมลงผึ้ง นะคะ เพราะว่าสุภาษิต เป็นคำที่มีคติสอนใจเป็นคำสั่งสอนนะคะ ต่อไปเป็นคำพังเพย คำพังเพยนี่ก็จะมีความหมาย ใกล้เคียงกับ สุภาษิตแต่ไม่เป็นคำสอนเดี๋ยวลองมาดูความหมายกันนะคะ คำพังเพยหมายถึงถ้อยคำที่มีความหมายลึกซึ้งกว่าสำนวน โดยมีลักษณะติชม หรือแสดงความเห็นอยู่ในตัว แต่ไม่ถึงกับเป็นคำสอน มาดูตัวอย่างคำพังเพยขิงก็ราคาก็แรงหมายถึง ต่างก็แข็งเข้าหากันไม่ยอมเสียเปรียบกัน ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่หมายถึง ต่างฝ่ายต่างก็รู้ความลับความไม่ดีของกันและกัน จับแพะชนแกะหมายถึง การทำอะไรที่ขาดความเรียบร้อยไม่เป็นกิจจลักษณะ คือเอาทางโน้นมาใช้ทางนี้เอาทางนี้ไปแทนทางโน้น นะคะ คืบก็ทะเลศอกก็ทะเลหมายถึง ออกทะเลอย่าประมาททะเลเพราะอันตรายเกิดได้ทุกเมื่อ วัวหายล้อมคอกหมายถึง เมื่อเกิดเหตุการณ์เรื่องราวที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ตนเอง จึงค่อยคิดมาหาแก้ไขทีหลังทั้งที่มีโอกาสคิดหาทางป้องกันเสียแต่แรกกลับไม่ยอมทำ เป็ดขันประชันไก่หมายถึง ให้คนเรารู้จักยอมรับในตัวตนของเรา ไม่นำตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้รู้จักภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเราเอง นะคะอันนี้เป็น ลักษณะของคำพังเพยแล้วก็ตัวอย่าง นะคะ ต่อไปคุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดวันนี้จะให้ทำในหนังสือทักษะภาษาไทยป ห้า นะคะเล่มนี้นะลูก นะคะ มีอยู่ห้าข้อ ให้นักเรียนหาความหมาย อันดับแรก ให้ต่อสำนวนสุภาษิตก่อน นะคะ แล้วก็ หาความหมายด้วยบอกความหมาย มีห้าข้อเองไม่ยากเลยนะคะ ทำในทักษะภาษาไทยไม่ต้องลอก โจทย์เลยมีโจทย์ให้เสร็จเรียบร้อย อย่างข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า คบคนให้ดูหน้านักเรียนก็ต่อไปสิคะ คบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อ แล้วก็บอกความหมายด้วย นะคะในพจนานุกรมของนักเรียนก็มีนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งคุณครูทุกคนนะลูกนะ วันนี้ภาษาไทยของคุณครู พอแค่นี้ก่อนนะลูก เจอกันใหม่วันพุธค่ะสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะ